อ้าว นายขุน นี่จะไปไหนอะจ๊ะ
อ๋อผมจะไปนอนที่วัดนะครับแล้วคุณน้ำหวานก็นอนที่นี่แล้วกันนะครับ อุ้ยเออนี่เสื้อผมเนี่ยฮะเอาไปใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
อ๋อ เป็นไงคะเหมาะกับน้ำหวานไหม สวยใช่ไหม ก็พอดีน้ำหวานเห็นมันแขวนอยู่ในห้องน้ำอะจ้ะอันนี้ นายขุนไม่ได้เตรียมมาให้น้ำหวานใส่เหรอ
อ๋อเปล่าครับผมผมผมคงลืมไว้ครับ
อ๋อ พอดีน้ำหวานมีมาแค่ชุดเดียวอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยถอดผึ่งมาไว้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวน้ำหวานถอดคืนให้ก็ได้เดี๋ยวคืนนี้ น้ำหวานนอนไม่ใส่อะไรเลยก็ได้จ้ะ
อ๋อดีครับนอนไม่ใส่อะไรเย็นสบายดีครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้ครับ เออเอาเอาใส่ใส่ใส่ไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ออกไปแล้วฮะ
น้ำหวานรู้สึกเกรงใจจังเลยอะที่ต้องทำให้นายขุนต้องลำบากอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจครับไม่ลำบากหรอกครับเอาเป็นว่าผมฝากดูแลห้องด้วยแล้วกันนะครับ ผมไปละ
นอนด้วยกันนะจ๊ะนายขุน ไม่ต้องไปไหนหรอกนะ คือ น้ำหวานกลัวผีอะนะ
โอ้ ต้อง ใครอะ
พี่ขุนมาตูมเอง
อ๋อมาตูม มาตูม มาทำไมตอนนี้เนี่ยโอ้ยไงดีไงดี นี่นี่ผู้หญิงซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนซ่อนในห้องน้ำก่อนไม่ใช่ประตูนี่ประตูนี่ มันนี่เร็วดิโอ้โหซ่อน ซ่อนในห้องน้ำ อุ้ยแม่ หลบแบบเนี้ยนะปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ออกไปได้เหรอ เรียบร้อยนะ
พี่ขุน
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ จ๋า
พี่ขุน ทำอะไรอยู่จ๊ะทำไม เปิดประตูช้าจัง
ก็คือเอ่อพี่ขุนพี่ขุนหลับแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยเปิดช้า
เอ๊ะ พี่ขุนหลับชุดนี้เนี่ยนะเนี่ยไฟยังเปิดอยู่เลยอ่ะพี่ขุนหลับได้ยังไงเนี่ย
อ๋อเออคือคือพี่ขุนเนี่ยเผลอหลับไปอ่ะเออก็ก็เลยก็เลยโอ้ ยหนูง่วงง่วง แล้วแล้วมาตูมมาหาพี่ดึกดึกเดินเดินนี่มีอะไรเหรอ
อ๋อก็มะตูม จะซื้อของให้ป้ามะขวิดอะจ้ะ ก็เลยแวะมาหาแต่ว่า คิดถึงอะ
<laughs> คิดถึงเหรอ ไม่ต้องคิดถึงก็ได้ไม่ต้องคิดถึงมากหรอกโดยเฉพาะวันนี้
อะไรนะจ๊ะ
เปล่าหมายหมายความว่าพี่ขุนอ่ะอยู่ในใจมะตูมอยู่แล้วอ่ะไม่ไปไหนหรอกจ้ะ
อืม ค่ะ ว้ายแมลงสาบ พี่ขุน เสียงใครน่ะ
เสียงแมงสาบ
ตลกไหม
ไม่ตลก
พี่ขุนซ่อนใครอยู่ในห้องน้ำอีกแล้ว
แมงสาบไหม
อะไรนะ
ซ่อนแมงสาบ
พี่ขุน
เฮ้ยนี่ไงผีเข้าไง
นี่ไง
เฮ้ย นี่ไงนี่
เห็นไหมนี่ลักษณะของผีเข้าเหรอเนี่ย
เออโอ้มันดึงที่ออกทำไมอ่ะ
แรง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ
ไอ้ไอ้หลามเป็นไรอ่ะ
จะเป็นอะไรผีเข้ามาเลยดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
เป็นผีถ้วยแก้วอย่างเมื่อกี้มันชักนิ้วออกอ่ะ
โอ้โหพ่อเองนี่ไปเล่นอะไรไม่รู้โตจนเลียก้นหมาไม่ถึงแล้วเอาพ่อช่วยไล่หน่อยผี
โอ้ยไล่ยังไงมันผีนะไม่ใช่เป็ดโอ้ย
พ่อเป็นพระช่วยหน่อยดิ
มันมันไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยเรื่องนี้
ตอนนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพ่อนี่หน้าสิวหน้าขวานนะ
มันยังไงก็ไม่ได้
เอางี้สรุปง่ายๆสรุปเลย
มีผีจริงๆไอ้ทองไปละหนึ่งหมื่นเคียวจะขึ้นนอนแล้วไหวแล้ว
อนุวัฒน์
เนี่ย
ทองจ่ายเงินก็ได้นะแต่ทองขอลองไล่ผีดูก่อนอ่ะ
ไอ้บ้าอันตรายเดี๋ยวมาเข้าตัวเองเลย
สักครั้งหนึ่งในชีวิตน่ะอยากลองทำดู
เฮ้ย
ขอทานครับอาจารย์ ผี ผีเข้าใช่ไหมผีเข้าใช่ไหม
เฮ้ย
ออกไหม ไม่ออกไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกออกขอที ออกใช่ไหม ไม่ออก โอ้ยเพี้ยน
ไปดิเน่เน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยตายเลย
จะออกไหมพี่ไม่ออกแล้ว
รีบออกไปไหน
นี่เต้น มันไม้นะไม่ใช่นุ่นไม่ใช่ลงเป็นหลามมั้ล่ะ
นี่ไอ้หลามมันยังไงกันแน่เนี่ยมันยังไงกัน
พี่เท่งอ่ะ สั่งให้หลามอ่ะแกล้งชักเพื่อเล่นผีถ้วยแก้วจะได้เอาเงินพี่ทองหมื่นนึงอ่ะ
มันไม่ตลกกันเลยเนี่ย
ทองกันรู้ตั้งแต่แรกแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่รู้พี่
ตั้งแต่พี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยส่งซิกให้กันน่ะขยิบตาให้กันน่ะทองรู้หลอกใครไม่หลอกแต่อย่ามาหลอกไอ้ทองทองไม่โง่นะครับ
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี้พี่เท่งก็เป็นคนที่ดันแก้วใช่ไหมครับ
ไม่ดันไม่ดัน เออ
หลามดันแก้วป่ะ
ไม่ไม่ใช่ดัน
หลวงพ่อก็ไม่ดันนะหลวงพ่อ
พ่อไม่ได้เล่น
ทองก็ไม่ได้ดันนะ ทองก็ไม่ได้ดันแก้ว
โอ้ยสี่คนไม่มีใครดันเลย แต่แก้ววิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ย
หมายความว่า
ผี
จะบ้าแล้วไม่ได้เอ่ยปาก
หมายความว่า
ใครพูด
ผี
อ๋อผีพูด นึกว่าคนพูด
นี่ภาระเอาล่ะ
เสียงมาจากข้างหลังด้วย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ไหนอะ จะบ้า
ปล่อยค่ะนางมะนาวปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยข้าดิ
ป้าเดี๋ยวก่อนป้าหยุดคุยกันก่อน
โถ่เอ้ยบอกให้ปล่อย
คือไม่ได้อยากรู้ว่าป้าจะไปไหนป้าจะไปไหน
เฮ้ย เอาข้าจะไปตามนางมาตูมมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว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 ป้ารู้เหรอว่าพี่มะตูมอยู่ไหนเขาไม่ได้บอกไว้ซะหน่อย
โอ้ทำไมข้าจะไม่รู้ นางมาตูมมันก็ต้องอยู่ห้องไอ้ขุนไง
บ้า แล้วพี่มะตูมจะอยู่ห้องพี่ขุนทำไมดึกป่านนี้แล้ว
นั่นมันต้องอยู่ที่นั่นเพราะมันจะไปพิสูจน์ความจริงปล่อยข้าน้องมะนาวโถ่เอ้ย
โอ๊ย โธ่
แหมนะนะหลานมันทำอย่างนี้นะ
ป้า เดี๋ยวก่อนเอางี้ได้ไหมป้านี่ป้ามาด่าว่าเราใจเย็นๆแล้วก็รออยู่ที่บ้านดีไหมเดี๋ยวพี่มะตูมก็กลับมาแล้ว
โถ่เอ้ย โอ้ย ไม่เย็นข้าไม่รอ ใช่สิ ข้าวแดงแกงร้อนที่ข้าเลี้ยงเองสองคนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วเองมันโตแล้วนี่เองสองคนก็เลยไม่เชื่อฟังป้า
โอ้ยป้าป้าอย่าพูดอย่างนั้นสิมะนาวแค่อยากให้ป้าใจเย็นๆไม่อยากให้มีเรื่องมีราว
เองสองคนละปิดบังความลับหยุดเลยนางมะนาวถ้าเองไม่อยากมีเรื่องกับป้าอีกคนอย่ามาขวาง เฮ้ยมันได้อย่างนี้นะ
โอ้ย
เฮ้ย
น้ำหวานสร้างความเดือดร้อนให้กับนายขุนน่ะ ฉันว่า ฉันไปดีกว่า เฮ้ย แล้ว แล้วเสื้อน้ำหวานล่ะคะ
อ๋ออ๋อเสื้อเสื้ออยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ แน่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอง <laughs> เสื้ออยู่นี่เองอ่าจะเสื้อครับเสื้อ
ใจจ้ะ
มันจะมากไปแล้วนะ นี่ทนไม่ไหวแล้ว
มาตูมาตูเดี๋ยวอย่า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 
อย่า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 จ้ะ
โอ๊ย
มาตู
ฉันไม่สู้นะอืม
มาตูมอย่าใช้อารมณ์สิจ๊ะนี่พี่ก็แค่ช่วยเหลือเขาแค่นั้นเองนะเขาก็ลำบากมาเนี่ยป้ามาขวิดเขาบอกมาว่าให้ช่วยเขาแค่นั้นเอง
นี่พี่ขุน พี่ขุนไม่เห็นต้องอ้างป้ามะขวิดเลยอะ ป้ามะขวิดจะมาคุยกับพี่ขุนทำไม พี่ขุนไม่ชอบป้ามะขวิดไม่เห็นจำเป็นต้องโยนความผิดให้ป้าเลยอะ
ไม่ได้อ้างนะป้าบอกงั้นจริงๆเนี่ยก็เขาลำบากก็ช่วยเขาแค่นั้นเองช่วยเหลือกัน
คือว่าท่านน้ำหวานทำให้คุณสองคนผิดใจกันเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้น้ำหวานไปนอนข้างนอกกลางถนนก็ได้ค่ะ แต่ก็ได้แค่หวังว่า จะไม่มีใครมาทำไม่ดีไม่ร้ายน้ำหวานคืนนี้ก็เท่านั้นแหละ
เนี่ยเห็นไหมมาตูมเห็นไหมเนี่ยเขากำลังลำบากนะเราจะปล่อยให้เขาไปนอนข้างถนนได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ตัวเล็กๆแค่นี้เอง
แล้วมะตูมตัวใหญ่เหรอ
ใช่ อุ้ยล้อเล่นไม่ใช่
ช่างเขาสิเขาจะไปนอนที่ไหนก็ช่างเขาสินี่
โอ้ย ก็เขากำลังลำบากนะเราไม่ใจดำไปหน่อยเหรอจะปล่อยเขาไปนอนข้างถนนแบบนี้
นี่ นี่พี่ขุนว่าพี่ว่ามะตูมใจดำเหรอ ใช่สิ เดี๋ยวนี้มะตูมทำอะไรก็ดูผิดไปหมดแหละ
คือว่าคุณขุนนะเขาไม่ได้ว่าคุณมะตูมหรอกค่ะเขาก็แค่สงสารน้ำหวานแค่นั้นเองอะค่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้ตั้งใจว่าเลย
วันนี้
อุ๊ย
สงสารกันมากใช่ไหม ถ้าสงสารกันมากเนี่ยก็เลิกคบกับมะตูมแล้วก็ไปคบกันไหมแล้วก็ไปอยู่กับเขาเลยดีกว่าไหม
อ๋ออย่างนั้นเหรอได้ได้
เฮ้ย
พี่ขุนไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะมะตูมมีเหตุผลหน่อยสิ
ไอ้ขุน ไอ้ขุนเปิดประตู
ป้ามาควิด ป้ามาควิดมา
ต้องมาอะไรนักหนาวันนี้
ป้ารู้ว่ามะตูมอยู่ที่นี่ต้อง ต้องตายแน่เลยอะพี่ขุนทำไงดีอะ
ซ่อนก่อนซ่อนไปซ่อนไปซ่อนในห้องน้ำก่อนนี่นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ เป็นที่เดียวเลย
มานี่อุ้ยฉันด้วยเหรอ เธอด้วยฉันไม่อยากให้เธออยู่กับพี่ขุนสองต่อสองอีกต่อไปเข้าใจไหมมานี่
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ขุน
โอ๊ยรบกวนเขาป้า
อยู่ไหน อยู่ไหน
ป้าหาอะไรฮะ
น้ำมะตูมอยู่ไหน
โอ้ย มะตูมเหรอฮะ ไม่ไม่ได้อยู่ฮะไม่ไม่มี
ไม่มีได้ไง เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงนางมะตูมอยู่ ปิดบังเหรออยู่ไหน
ไม่ไม่ได้มาเลยมะตูมเออเออคือเออ
มันอยู่ไหนไอ้ขุน
นี่ชุดใครอ่ะ
นี่เหรอเออชุดนอนของในขุนนะจ๊ะพอดีน้ำหวานมีมาแค่ชุดเดียวก็เลยไม่มีชุดใส่อ่ะ
นี่ นี่ชุดชั้นในของใคร
ก็ของน้ำหวานเองสิจ๊ะ ก็พอดี ถอดมาตากเอาไว้อะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีใส่นะคุณ
งั้นแปลว่า ตอนนี้เธอ ก็
ก็ ก็ไม่ได้ใส่อยู่อะจ้ะ
ไอพี่ขุน พี่ต้องมาเคลียร์กับมะตูมเดียวนี้ นี่
ไหนไอ้ขุน เองบอกว่านางมะตูมไม่ได้อยู่ที่นี่ไง
เมื่อกี้ไม่อยู่ตอนนี้อยู่
ไม่กลัวเลยก็ก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกกับเพียงแต่ว่าเป็นพระไปกลัวผีแล้วมาบวช
มีแต่ผู้หญิงที่อยากจะยั่วผู้ชาย แล้วก็จ้องจะแย่งแฟนชาวบ้านเขาเท่านั้นแหละที่ทำตัวแบบเนี้ยถามจริงๆเหอะตอนเด็กๆเนี่ยพ่อไม่ค่อยรักใช่ปะโตขึ้นมาเนี่ยถึงต้องวางแผนที่จะมาอ่อยผู้ชายถึงที่ห้องเนี่ยฮะ
มากเกินไปแล้วนะ
ทำไม
เฮ้ยขอตรงตีเฮ้ย
เต้น